อันนี้เรามาอยู่หม้องใดของมาเลเซีย
ปีนัง
ปีนัง
ปีนังเมืองเก่าเมืองม
ปีนังเมืองเก่า
เมืองของโลกเมือง มรดกโลกจอร์จทาวน์
ขาว
ด้วยดิอัปเปอร์
ฮะ โอ้
น้องเก็บขาว
แล้วก็รูป อืม อืม ปีนังว่ามันมีหยังบ้าง อืม ภาษาจีนเต็มไปเบิด รูปภาษา อืม อืม
เมื่อเธอเธอต้องไปถ่ายวิดีโอตรงนั้นนะ
ฮะ
ถ้าอยู่ถึงยังไงจอร์จทาวน์
จอดเท้า
จอร์จทาวน์
จอดเท้า
อยู่นี่น่ะตึกขาว
ตึกขาวๆหู แล้วก็มีรูป ยู เอฟ โอ นำ
ที่ไหน ยู เอฟ โอ
นี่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  อย่างมันต้องเป็นสีน้ำ โอ้
น้องน่ารัก
แล้วก็มีเด็กน้อย อืม
ว่าไงสภาพสวยไหม
หน้าตึกขาวๆแล้วก็ป้ายอหย่าง
นู่น แม่ตึกน่ะ
เฮ้
จอร์จทาวน์น่ะ
ย จอดเท้าตึกจอดเท้า ขาวจวด
แล้วก็ดีไง
โอ้ อืม โอ้สวยมึงนั่นน่ะ
แล้วเปิดถ้ากระมองไปสั้น
โอ
ถ้ากระม้องไปสั้น นู่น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 แพ้ไปข้างหลัง
โอ้ เฮ้ยสวยอยู่ โป๊ะ แล้วก็ต้นไม้อะ ก็ใช้ต้นไม้
ตัวนั้นนี่
อืม อืม เอาต้องข้ามถนนไป ให้โดนรถตำเตะถึงจะเละถึงจะบ่แล่นอ่ะ อู้ ฮะ
มีมิมบ่
จะเปิดว่าน่ะจะบ่มี <laughs> มีมันมีต่างประเทศน้ำติ
มี
เต
มีทุกประเทศแหละมิม
ทุกประเทศ
เออ บ่มีแต่เมืองไทยดอก
อืม
ฝรั่งเขาก็เลี้ยงมิม
ยิงมิม เอาอย่างอ่ะ
เอาน้ำหวานขาย
ฮะ มีมันมีน้ำหวานน้ำสิ
นี่
เอาผึ้งหรือมิม ทั้งสอง
เอารถมาขยับขึ้นไปเร็วๆรถ
อืม เดี๋ยวอ๋อ
ขึ้นมา
รถหมา อ่ะ อืม ยังมีคลิปตัดต่ออีกหลายคลิปเลย อืม โอ้ ว้าว
ดูให้ได้ไหม
หืม
ของพ่อถ่ายบ่ได้แล้ว
ฮะ ข่าว
เต็มแล้ว
จะเปิดว่าถ้าจะเปิดส่งให้พ่อพ่อก็เอามาบ่ได้อะ เพราะว่า พื้นที่ของพ่อมันเต็มอะ มันเต็มคือเก่า เฮ้ยสาว อืม เฮ้ย
ถือนิ่งๆถือภาพ ถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปไม่ใช่งอแงงอแง
งอแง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 
ใครจะดู ค่อยๆแพนไป
ค่อยๆแขน อืมอหย่างอะ
เห็นไหม อ่านี่แหละ
ค่ะมองนี้ อ้าว
โอ้
ฮะ
ทีนี้ข้ามถนน
อืม โอเคไป ไป อืม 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 อืม
เออคือว่าใส่รองเท้า
ฮะ
เดินไกล
เดินไกลเตะ
ใส่รองเท้าเดินสะดวก
ฮะ อ่าแล้วเปิดมักใส่รองเท้าอันนี้ยังเล่น
บอก
เพราะว่ามันใส่ง่าย
บอก
แม่น
เดือด
แล้วก็นุ่ม แล้วก็มันบ่กัดตีน
อืม
เดินมาหาทีแล้วยังบ่ยังบ่ฮอด
ระวังระวังรถปูนรถปูน
ระวังรถปูน
รถปูน
ที่ตำแหง
คืออะไร
อืมอหย่างอะ
สถานที่อ่ะ
สถานที่อหย่างสักอย่าง
โพลิส โพลิส
โปลิส
อ๋อ
โปลิส
สถานีตำรวจ
โพลิสโพลิสหรือโปลิสอะ โปลิส
โพลิส
โคลิส ตำรวจ
The
เดี๋ยวมา
Mountain
ใน Mountain
แต่ว่า ขายอะไรเป็น
Enjoy right Enjoy
Enjoy life
จอยไลท์
Enjoy แปลว่าอะไร
จอย
สบายสบายเหรอ
อืม
เอ่อ happy สนุก
ช้า
เหรอ
ช้าตัวน่ะขายช้า enjoy life enjoy tea
Enjoy
เจ้าเปิ้ได้กินอย่างเหม็นๆอ่ะ
คุณเอาเฮียพร้อมแฮบอ่ะ
อืม อืม
ดูต้นมะม่วงเก่าแก่
ต้นมะม่วงเก่าแก่
ต้นใหญ่มาก
มะม่วงอะไรดูใบดิตลอด
ต้นไง
บ่แม่น
ดูไบอะ
เขียวเสวยบ่เหรอ
เขียวเสวย
เดี๋ยวเสวย
เฮ้ยนี่เด้หมากมัน
ไม่ได้บอกเดี๋ยวเสวย
บ่แม่นบ่แม่น
ว่าแม่นเดี๋ยวเสวยยาย
ไอ้ คล้ายๆสามฤดูอะ สามฤดู ข้าม
เฮ้ยอีเหมียว เหมียว
ตำรถด้วย
โอ้ย
อันนี้เข่งเขาใส่อะไร ค่อย
อืม
ร้านกาแฟ
เคียงใส่ถังขยะ อันนี้ อืม
เปเปอร์กลับที่พักได้ไหมเนี่ย กลับถูกวะ
ฮะเฮ้ยแมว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 
ฮะ ถ้าเดินกลับเองกลับถูกวะ
บ่ บ่เหลือ เดินกลับเองกับถูกก็โอ้โหบ่เหลือ เฮ้ย อีกา
นี่นกพิราบ
อีกา เฮ้ยอีกา
บ้านประเทศนี้เขาบ่เลี้ยงอันเด้ตามหามันติ
ก็เห็นอยู่ตัวเดียวกันหลังเด็ก
พูดอ่ะ
อีกา
นกพิษโต
โอ้มองนั่น
นกพิราบ
นกพิราบหรืออีกา โอ้
ลูกละห้า
รู้ฮะรู้ละหาติ
ห้าอะหยัง
ห้าบาท
จุดศูนย์ศูนย์
ห้าหยัง
ห้าบาท
จุดศูนย์ศูนย์
บ่เงินอันนี้เขาเอิ้นสกุลหยัง
ห้าสามห้า
สกุลหยังเงิน
มะพร้าวห้าบาท
ลูกละ สามสิบห้าบาทเรา
สามสิบห้าบาทเขา
เออ ห้าบาทเขา
โอ้ ห้าบาท
สามห้าบาทเรา
เขา
ก็ราคาไม่ต่างกันมาก
เฮ้ยรถ
อันนี้
ร้านอย่างอะ ขายของสับ
ของชำ เกี่ยวกับ ไม้แขวน
ดู ยายหน่อย
ระวัง
อืม เรามีทางมังนีน้ำ ใกล้ถึงไปอ่ะ อืม ว่าน้องครับใกล้ถึงไปครับ ใกล้ถึงไปครับ
ไม่ถึงยังคะ
ถึงแล้ว อืม เป็นอย่างมันต้องเป็นรูปใบไม้สามแฉกอย่างนี้ครับอ่ะ
พาสเวิร์ดไง
ชัดเวอร์
เธอพูดว่าพาสเวิร์ดเธอไม่รู้หรอ
บ่ฮู้ เฮ้ยภาษาจีนอีกแล้ว
เขาชื่อ
ภาษาจีนอีกแล้ว
ร้านไทย ไทยอย่างวะไทยทองติ่มซำหรือเปล่า
อ๋อร้านไทย
ไม่ใช่
ฮะ
ชื่อร้าน
ชื่อร้านไทยทองจริงครับ อืม อ่ะ ต้องย่างไก่ส่ำใดเนี่ย ต้องย่างไก่ส่ำใดอ่ะ โอ้ค่ะค่ะ อ่า เบิ่งรถก่อนครับ อ๋อ อืม อ๋อ